ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เข้าใจผิดไม่กลับไทย เปิดชีวิตล่าสุดเจสัน ยัง หลังบินออกไทย วัย 42 ปี อำลาวงการไทย กลับไปสานฝันที่บ้านเกิด เปิดชีวิตล่าสุดเจสัน ยัง หลังบินออกไทย ได้เลื่อนขั้นเป็นตำรวจอยู่ออสเตรเลีย เจสัน ยัง คนหนึ่งที่ได้เห็นข่าวปลอมดังกล่าว จึงเข้ามาคอมเมนต์ถามเจสัน ยัง เพื่อความแน่ใจ อ่านข่าวว่าจะไม่กลับไทยเลย จริงๆเหรอ ทำไมล่ะ มาเที่ยวก็ได้นะคะ งานนี้เจสัน ยัง ไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดนาน ออกมาโต้ข่าวทันทีว่าไม่เป็นความจริง เจสัน ยังได้เผยว่าเห็นจากสำนักข่าวไหนครับ ช่างไม่มีมารยาทและความรู้ที่แท้จริงเสียเลย เขียนอย่างนั้นได้อย่างไร นั่งเทียนเขียนเอาสนุกเอามัน เขียนเพื่อต้องการยอดไลค์ ผมไม่เคยพูดเช่นนั้นครับ ผมรักเมืองไทย เมืองไทยคือแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของผม ผมจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ จริงไหมครับ ผมโดนมัดมือชกอีกแล้ว เหมือนเขียนให้ร้ายผม สมัยตอนผมบวช ก็เขียนว่าผมจะบวชตลอดชีวิต ยุคแห่ง fake news ยังไงต้องขอขอบคุณที่แจ้งข่าวมานะครับ ผมก็ได้ทำแค่เพียงอธิบายในความจริง ณ พื้นที่ตรงนี้ของผม ฝากช่วยแชร์ความจริงด้วยครับ ขอบคุณครับ หลังห่างหายจากวงการบันเทิงไทยไปพักใหญ่ เจสัน ยัง นักแสดงหนุ่มวัย 42 ปี เจสัน ยัง ได้เผยภาพของตัวเองในเครื่องแบบเจ้าหน้าที่พร้อมข้อความ วันนี้ผมได้สำเร็จการศึกษาและผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตร Protective Service และได้กล่าวคำปฏิญาณตนในการปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่ Protective Service Officer สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ บนแผ่นดินของพ่อผมที่ประเทศออสเตรเลีย ถ้าพ่อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านทั้งสองคงดีใจมาก เพราะการสอบเข้าหน่วยราชการไม่ใช่เรื่องง่าย และเมื่อเข้ามาแล้วจะเรียนจบไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานของผมมาโดยตลอด ผมขอลาพักงานแสดงไปก่อนนะครับ ขอไปทำงานที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก และหาประสบการณ์ชีวิตก่อนนะครับ ได้ปฏิบัติหน้าที่มาเป็นเวลา 4 เดือน และได้ถูกรับเลือกเข้ารับการฝึกอบรมเพิ่มเติม ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติต่างๆ เพื่อยกระดับการปฏิบัติงานในการรักษาความสงบเรียบร้อย และการต่อต้านการก่อการร้ายในรัฐควีนแลนด์ เป็นความภาคภูมิใจอย่างมาก เพราะได้เลื่อนขั้นเป็น Senior แล้ว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปส่องภาพล่าสุด เจสัน ยัง หลังอำลาวงการบันเทิงไปเป็นตำรวจ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหล่อเท่และเป็นความฝันในวัยเด็กของเจสัน ยัง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ